นกยูง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขูสุคนนะคะเด้อมื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal นะคะมื้อนี้ทัวร์อีสานนะคะทัวร์อีสาน มาทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้กะพามา เที่ยวชมวัดนะคะ
จักจั่น
วัดที่อยู่เทิงภูเทิงเขาเด้อค่ะเด้อวัดนี้ก็มีชื่อว่าวัดพุทธนิมิตรนะคะ อยู่บนยอดเขาชื่อว่าภูค่าวนะคะ ที่มีพระนอนแกะสลักที่แปลก แต่ สวยงดงามอย่างมากนะคะ ทั้งสายเที่ยวแล้วก็สายบุญนะคะ น่าจะต้องชอบวัดนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะนี่นะคะเดินเข้ามาด้านในนะคะ สำหรับสายเที่ยวสายทำบุญนะคะแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ถอดรองเท้าเด็กด้วย
ที่นี่ก็คือภูค่าวนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดในไทยที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามหลายอย่างมากๆนะคะ ทั้งโบสถ์ไม้นะคะที่ใช้ไม้จากต้นไม้ที่ขุดได้อายุหลายร้อยปีกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ ในโบสถ์นะคะ
อันนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โบสถ์ที่เป็น ไม้นะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ภายในวัดก็จะเงียบสงบมากๆเลยนะคะ ทางเข้าก็จะมีต้นไม้สองข้างทางนะคะ จุดแรกที่เราเข้าไปเยี่ยมชมก็คือตัวโบสถ์
จิตรกรรมฝาผนัง
ตรงนี้นะคะที่โบสถ์ที่สร้างด้วยไม้นะคะ
ยังไม่ปิดนะคะ
นี่นะคะ บรรยากาศเงียบสงบมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ วัดที่นี่นะคะ ไม่ได้เสียค่าเข้าชมใดๆนะคะ ก็เปิดให้เข้าชมได้นะคะ ตรงเรือนไม้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปด้านในด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็ห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะ เรือนไม้เรือนนี้นะคะ ใช้ไม้แผ่นใหญ่มากนะคะ เห็นว่าเป็นไม้ที่มาจากใต้เขื่อนลำปาวด้วยนะคะ ตัวไม้แกะสลักอย่างสวยงามนะคะ โดยเฉพาะด้านข้างตัวเรือนนะคะ แล้วก็เพดานนะคะ นั่งข้างในก็บรรยากาศก็เย็นสบายแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยนะคะ เข้ามาด้านในนี่รู้สึกว่า เงียบมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกอากาศแบบเย็นมากเลยนะคะ
นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นไม้ใต้น้ำ ของเขื่อนลำปาวนะคะ โชคดีมากๆที่มาแล้วยังไม่ปิดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะเขาเรียกอะไรไม้ทั้งกุฏิ ทั้งหลัง บรรยากาศร่มรื่นนะคะมีแต่ต้นไม้นะคะ อยู่บนภูเขาเล็กๆนะคะ ภูข้าวนะคะ ธรรมจักร
วัดพุทธนิมิตรภูค่าวนะคะ เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มีพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งก่อด้วยหินทรายนะคะ ที่นำมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งมีความทนต่อสภาพต่างๆ เป็นหินทรายชนิดเดียวกันกับที่สร้างเมืองเก่าในยุคของขอมโบราณนะคะ พระมหาเจดีย์มีความสูงประมาณ 80 เมตรนะคะ บนยอดมีทองคำหนักถึง 30 กิโลกรัมนะคะ เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2548 นะคะ แล้วเสร็จก็ในปีพุทธศักราช 2553 นะคะ มูลค่า 300 กว่าล้านบาทนะคะ มีลักษณะรูปลักษณ์ การสร้างแบบขอมโบราณนะคะ ซึ่ง ตั้งตะการอยู่บนภูข้าวนะคะ
เข้ามาข้างในนะคะ
อยู่ที่บ้านนาศรีนวลนะคะ ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีพุทธสถานสร้างอยู่ถึง 5 สิ่ง นะคะ อุโบสถไม้ พระมหาเจดีย์ พระวิหารสังฆนิมิตร พระพุทธไสยาสน์ อายุกว่า 2,000 ปีนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ ที่ผู้คนศรัทธาแล้วก็กราบไหว้มาตั้งแต่อดีตนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ วัดพุทธนิมิตร
เข้ามาข้างในรู้สึกร้อนเลย
หรือภูข้าวนะคะ อยู่บนยอดเขาภูข้าวนะคะ
เย็นๆแล้วก็ ร้อนร้อน
บริเวณยอดเขาด้านทิศตะวันตก มีพระพุทธไสยาสน์แกะสลักบนแผ่นผาอายุนับพันปี
เข้ามาข้างในร้อนเลย
ลักษณะตะแคงซ้าย พระเศียรหนุนทับต้นแขน
ขนาดว่ามีพัดลมเลยนี่ค่ะ
โดยต้นแขนที่หนุนพระเศียรไม่ได้ตั้งขึ้น และพระอรหันต์ไม่ได้รองรับพระเศียร
มีให้จุดเทียนนะคะ
ไม่มีเกศมาลานะคะ ความยาวตลอดองค์พระ 2เมตรนะคะ
มีที่จุดธูปมีให้จุดเทียน
สูง 0.5 เมตร มีทองคำเปลวปิดอยู่ทั่วองค์นะคะ ก็สันนิษฐานว่าเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ทางวัดจัดให้มีงานส่งน้ำพระพุทธรูปไสยาสน์ในวันที่ 19 เมษายนของทุกปีนะคะ ตำนานท้องถิ่นเล่าว่า พระพุทธไสยาสน์ที่สลักบนแผ่นผานี้ สร้างขึ้น หลังการสมโภชองค์พระธาตุพนมเล็กน้อย ประมาณปีพุทธศักราช 8 โดยกลุ่มคนที่จะเดินทางไปร่วมสร้างพระธาตุพนมนะคะ
ลมเย็นมาก
แต่ไปไม่ทัน ไปไม่ทันองค์พระธาตุพนมสร้างเสร็จก่อนนะคะ จึงร่วมกันสร้างพระพุทธไสยาสน์องค์นี้เมื่อปีพุทธศักราช 2484 นะคะ พระพุทธเจ้า สมเด็จ พระมหาวีระวงศ์ได้ขึ้นไปตรวจสังฆมณฑลภาคอีสานนะคะ แล้วก็แวะจำวัดในเมืองสหัสขันธ์ซึ่งอยู่ห่างจากภูค่าวไปทางทิศตะวันตกราวประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ในครั้งนั้นท่านได้ไปนมัสการพระพุทธไสยาสน์ที่เพิงผานี้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จสังฆกิจเสด็จกลับกรุงเทพนะคะ จึงบัญชาให้อธิการกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นปูชนียวัตถุโบราณแห่งแรกในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ภายในวัดยังมีพระอุโบสถไม้นะคะ เป็นพระอุโบสถแบบเปิดนะคะ สร้างจากไม้ใต้เขื่อนลำปาว เป็นอาคารไม้ทรงไทยนะคะ ตั้งบนฐาน ลวดบัวปูนปั้นนะคะ หลังคาจั่วซ้อนกัน3ชั้นนะคะ มีชายคาปีกนกทั้ง4ด้าน รอบพระอุโบสถนะคะ แกะสลักลวดลายงดงามเป็นภาพ3มิติ และเป็นภาพนูนต่ำนะคะ เป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ทศชาติชาดก และพระเวสสันดรชาดก ภายในพระอุโบสถไม้ประดิษฐาน พระมงคลชัยสิทธิโรจน์ฤทธิประสิทธิพร เป็นพระประธานปางตรัสรู้นะคะ หรือปางสมาธิสีทองสุขอารามนะคะ โดมเพดานเหนือองค์ พระนะคะ ตกแต่งด้วยประติมากรรมไม้ แกะสลักนูนต่ำ เรื่องพุทธประวัติ ทาสีทองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิหารสังฆนิมิตนะคะ ซึ่งเป็นที่เก็บ พระพุทธรูปและพระเครื่องรุ่นต่างๆนะคะ ที่หายาก สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของวัดนี้ก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์พุทธนิมิตนะคะ เป็นเจดีย์ยอดทองคำ หนัก 30 กิโลกรัมนะคะ ภายในก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจาก 5 ประเทศนะคะ ก็ได้แก่ ประเทศไทยนะคะ อินเดียนะคะ ศรีลังกา เนปาล และก็พม่านะคะ
แรงมาก
รวมทั้งพระอรหันตธาตุนะคะ
ๆดูนะคะต้นโพนะคะ
พระพุทธนิมิตเหล็กไหล
ลมแรงมาก
และพระพุทธรูปหินทรายอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
จากที่ไม่มีลมเลยนะคะ จากที่ไม่มีลมเลย
นี่นะคะ
ลมแรงมาก
บรรยากาศ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะร่มรื่นแล้วก็ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ช่วงที่สาวหน้ามนมาก็เป็นช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆนะคะ ก็แดดร่มลมตกนะคะ ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกพอดีนะคะ4 โมงกว่า4 โมง เกือบ5 โมงเย็นนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ หรือมาสักการะบูชาด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ
ถอดรองเท้าขึ้นไปด้วยนะ เจ้าตากสิน จะเห็นแต่พระเจ้าตากสินด้วย
นะคะ นี่ไง ถึงแล้ว นี่นะคะ
สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ หวังว่าพี่ๆทุกๆท่านนะคะ จะชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้สาวหน้ามนก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ